ไม่น่าเปิดตัวว่าไอ้มดเป็นคนทำได้เลย เปิด
ก็ไม่ได้มีใครให้หนูทำนะ
อะไรก็ได้ปั้นให้มันเป็นลูกที่ไม่ใช่แค่บัวลอยลูกกลมๆอย่างเงี้ย
ใช่จะปั้นอยู่แต่คิดอยู่ว่าจะปั้นอะไรดี ก็คิดออกแล้วว่าจะปั้นอะไรดีเพราะหัวสมองมีอยู่อย่างเดียว
ลูกหัวใจ
เปล่า ลูก
แล้วแต่ ช่องเรามันต้องเค็มนำไม่ใช่เหรอ
จึงแม่พ่นเค็มเอาหวานอีกหน่อยไหม
ทำอะไรก็เค็ม
ดีแล้วนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเข้าครัวกันอีกแล้วเราจะมาทำอะไรมด ทำอะไรวันนี้
มาทำบัวลอยไข่หวานค่ะ
ก่อนอื่นที่จะทำบัวลอยก็ใส่ชุดก่อน ไปโอเค
ปิดไม่ได้นะ
แต่ที่บอกในต้นคลิปคือวันนี้เดี๋ยวเราจะทำบัวลอยไข่หวานสาวเสียงในแชทกรุ๊ปแล้วว่าเราจะทำบัวลอยไข่หวานไล่มดออกตัวไว้แล้วว่ามดทำเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้ให้มด ทุกกระบวนการเดี๋ยวที่เหลือพี่ไอ้บีไม่แฮมจะเป็นผู้ตามที่ดี จะไม่ดื้อไม่รั้นเลยทำให้พวกพี่กินหน่อยแล้วกัน
ได้
จัดไปขอให้มันออกมาเป็นบัวลอยในสไตล์ของพวกเราก็ได้ให้มันพอกินได้ อยากจะให้ยังไงก็ว่ากันไปเลยเดี๋ยว พี่สามคนจะเป็นผู้ตามผู้กินที่ดี โอเค
ได้
เอาแล้วมดบอกไม่น่าเป็นกูเลยกูไม่น่าออกตัวทำเป็นเลย
แต่ทำเป็นจริง
โอเคไปก็ช่วยๆกันช่วยๆกันไปวัตถุดิบก่อนมีอะไรบ้างบัวลอยไข่หวาน
แป้งข้าวเหนียวน้ำตาล
เกลือ
ยกด้วยยกด้วย
ไข่เป็ดแล้วก็น้ำกะทิสีผสมอาหารใบเตย
โอเค
แล้วก็ น้ำเปล่า
พลัง บัวลอยไข่หวานวิธีการทำขั้นตอนแรกคือ
ใส่แป้งข้าวเหนียวใส่อันนี้ เฮ้ยต้องเป็นแม่สีเหลืองใช่คุณเฉพาะ
ใช่
พี่เดี๋ยวหนูทำนี่กันเองให้มันปั้นทุกสีมือปวดอะบอกเลย
ปวดมือก็ไม่ปวดนะมือปวด
พี่หนูอาปากว่างปะ
ว่างต้องเป็นแม่สีเรือนต้องทำดีๆนะ อันนี้มันก็เดี๋ยวก็เยอะไปอีก เอาแป้งใส่ในกระมัง เฮ้ยแล้วใส่สีผสมไปเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวก็ต้องใส่น้ำไงพี่มันก็ละลายอยู่ดีอะ
นี่นะคะ
ออกตัวต้นคลิปไม่ดีเลยวะ จากวินาทีนั้นจนถึงวินาทีนี้มันยังไม่เคยจับแป้งเลยนะคะไอตัวที่บอกว่ามันทำเป็นอะ
ใช้มือเลยเนาะ
ใช้มือเลย
ใช้มือเลยล้างยัง
ล้างแล้วพี่ ใส่อีกใส่อีก
ใส่อีก
พี่คนให้น้ำเอ้ยนี่มันขึ้นก่อน
ค่อยๆเด้อค่อยๆทำค่อยๆนั่นค่อยๆตี
ใช่เดี๋ยวมันเละ เดี๋ยวมันจะเละเอา
ทำแรงเลยแรงได้
พี่ไม่ต้องกลัวเจ็บ
เมื่อกี้มึงบอกค่อยๆกูถีบ
ไม่ต้องค่อยเอาปั้นๆไปเลย
แป้งมันแข็งไหม
ใส่อีก
นี่ก็รู้ดีเนาะ
เอาใส่อีกมันแข็งเกิน
ก็เดี๋ยวสิ มันรีบ
รีบไงเพื่อน
ไม่น่าเปิดตัวว่าไอ้มดเป็นคนทำได้เลย เปิด
ก็ไม่ได้มีใครให้หนูทำนะ
กูไม่ทำเลอะเทอะจังวะ
ต่อไปแฮมจะรับผิดชอบสีอะไร
แดง
Okay.
แล้วมึงจะล้างทำไมวะ
อันนี้สีอะไร
สีชมพู
ชมพู
อ๋อนี่สีชมพู
นี่คือสีแดง
อันนี้แดง
จะล้างทำไมวะไม่เอาไม่ผสมกันไปเลย
โอเค เบอร์พี่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไรไงถ้าไม่งั้นพี่ก็
แล้วมันก็ไม่พูด
ขอสีเขียวของที่งั้นอะ
มีปัญหากันตลอดเนาะเวลาทำอะไรเนี่ย
เอาใหม่ได้ไหม
ไม่มีปัญหาไม่ใช่ช่อง ijae channel พี่
ชาแนล
ชาแนลไหนมีตังค์ซื้อไงชาแนลอะ
ชาแนล
ชาแนลว่างั้นนะแพงเด้อ
มดสีอะไร
เหี่ยว
มดใส่ทำสีเขียวใช่ไหม
ใช่
ตกลงมันมีมากี่สี
สามสี
สามสี
ก็พอดีสีเขียวสีแดงสีส้มลู ตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการปั้นแป้งปั้นลูกบัวลอยอยู่นะครับ ถ้าใครมีดีไซน์ อะไรก็ได้ปั้นให้มันเป็นลูกที่ไม่ใช่แค่บัวลอยลูกกลมๆอย่างเงี้ย
ใช่หนูจะปั้นอยู่แต่คิดอยู่ว่าจะปั้นอะไรดีก็คิดออกแล้วว่าจะปั้นอะไรดีเพราะหัวสมองมีอยู่อย่างเดียว
ลูกหัวใจ
เปล่าลูก
แล้วแต่ ปั้นเถอะได้
เพื่อน
รู้ว่าเพื่อนจะปั้นอะไร
ปั้นแมวไหม
มันเราจะปั้นอะไรมันก็แล้วแต่จินตนาการเรามันไม่ได้ไปหนักหัวใครใช่ไหม
ใช
ใช่่
ได้ตัวบัวลอยแล้ว
ใช่
ต่อไปเราก็จะเอามาทำการทำอะไรลวกมัน
ใส่ใช่
เขาเรียกอะไร
ลวก
ต้มมัน
ต้ม
ลวก
ใช่
ตุ๋น
ลวกไอ้ต้ม
ต้มก็คือต้มด้วยน้ำเปล่าใช่ไหมต้ม
แข็งวะ
ทางไกลไม่ค่อยสุก
จนกว่ามันจะลอยใช่ไหม
ใช่
แต่เราต้องปล่อยไว้ให้มันสุกนะพี่
ก็คือลอยมันคือสุกใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่ก็ถ้ามันร้อนก็ปล่อยไว้แป๊บนึงสัก5 นาทีเพื่อให้ข้างในมันสุก
ช่วงเวลาที่เรารอบัวลอย
แตก
สุกใช่ไหม
ใช่
เรามาดูกันว่ามันมีบัวลอยอะไรบ้างอันนี้กลมๆธรรมดานี่สีอะไรเนี่ย
สีแดงกับสีชมพู
ใช่นี่ออกสีแดง
แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหม
ใช่
นี่เห็นไหมดูบัวลอยอันนี้โคตรบัวลอย
พอดีคำพี่
อันนี้สีอะไรสีแดงแดงกับชมพู
ใช่
เฮ้ยเนี่ยสวยอยู่นะกลมอยู่
ของหนูอะสวย
อันนี้ลอดช่องใครลอดช่องมาใส่ไว้
เจ
พี่ไงสีเขียวอะไม่ใช่อะนี่ลอดช่อง
มีอยู่คนเดียวแหละไอ้ยาวๆอะ
อุ๊ยขาดเลย
ลอดช่องขาดว่ะแล้วก็อันเนี้ย อันนี้หนอน อันนี้อะไร
หนอนขดมันมีอุนจิอันนึง
นี่ดูเดี๋ยวดูอันนี้
นี่ไงพี่อุนจิ
นี่
อะไร
พี่อุนจินี่ไงนี่อุนจิ
เนี่ย
อุนจิ
Later.
ขณะนี้ ยานอวกาศก็ออกมาแล้วนะครับยานอวกาศบัวลอย
อย่าทับนะอย่าไปทับมันนะเดี๋ยวมันเจ็บ
อะไรเนี่ย
แล้วใครทำไว้วะ
ของใครสั่น
เทน้ำทิ้งไหม
เอานี่มา
ใครที่อยากมากินบัวลอยเราวะดูเถอะ มันไม่ทิ่มปากเหรอนะ ต่อไปคือวิธีการ
ต้มกะทิ
ต้มกะทิ
ใส่เลยนะคะ
ใส่ไปเลยเทไปเลย
เบา พี่ไม่ต้องหมด
ครึ่งนึงเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอเออพอพอพอ
แล้ว
กินได้ไหม
กินได้
เกลือนะ
เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้เกลือแล้วให้มันเดือดหน่อยๆก่อน
ก็ใส่ไปเลยไงมันจะได้เข้ามัน
พอแล้วพี่เดี๋ยวเค็ม
พอแล้วพอแล้ว
เค็มหรอกนะเค็มพี่เชื่อดิ
แม่เท่าที่
เพราะว่ากะทิมันก็มีความมันและความหวานอยู่แล้วนะ เออพอ
หนูเชื่อเดี๋ยวงั้นก็ต้องเติม
อ๋อแล้วไม่ต้องคนแล้วเพื่อน
เดี๋ยวมันติดกระทะ
ต้องคนคนตลอด
ใส่ลงไปเลย
ลดลงไปดิ
Moments later.
เค็มยัง
เป็นไงไหนชิมไหม
ช่องเรามันต้องเค็มนำไม่ใช่เหรอ
จริงแม่พ่อนเค็มเอาหวานอีกหน่อยไหม
ทำอะไรก็เค็ม
ดีแล้วนะ
พี่ ก็ได้แล้วนะพี่ลองชิมไหม
อ่ะ
ลองชิมดิ
มาถึงพี่จนได้
อ่ะ
เราจะบอกว่ามันกำลังดี
พอแล้ว
อย่างนี้แหละเนาะ
ใส่นี่เลยไหม
ใส่เลย
โอเค
ใส่เลย ใส่เลย
มือไม่เปิดก็ใช้มือไปเลยพี่
ร้อนร้อน
เพื่อนเอาน้ำไปเทออกหน่อยปะ
ใช่ไข่ว่าใช่กูทุกวัน
เทลงไป
น้ำลง มีอยู่หน่อยนึงพี่ พอแล้วเพื่อนตอกไข่ใส่เลย
เขาทำงี้จริงเหรอ
ที่ดูมานะคะเอาไข่ใส่จาน
แล้วก็เทใส่เพราะกันแตก
เพราะว่ากันแตก
แข็งมากแบบ
ก็ห้ามคนนะ
แข็งมาก
More moments later.
มาสรุปได้ บัวลอยออกมาคนละถ้วยคนละจานคนละชามแล้ว ใช่ไหมอันนี้
ชาลาย
หอยมด อันนี้หอยบีม
หิวแล้ว
หอยบีมมันจะมีที่มันปั้นเองจะเป็นรูปจรวดยานอวกาศนะครับ เอาไว้บินไปนอกโลก นี่หอยแฮมแฮมไข่แดงไข่แตกแล้วถ้วยใหญ่ด้วยโอเค เดี๋ยวเราจะทำการชิม
นี่นะนี่นะคะ
เบาหวาน1เบาหวาน2เบาหวาน
นี่นะคะ
3
ของใครไม่รู้
ร้อนใช่ไหม
สุกไม่ได้ไงอ่ะ มาโอเคปิดคลิป ก็สำหรับวันนี้เป็นบัวลอยไข่หวาน สูตรเฉพาะของเราเอง
สามสาวครับเอว
สามสาวพาวเวอร์ครับเอวรสชาติ
กลมกล่อม
หวานมันเค็ม
ใช่
กลมกล่อมเลยแหละ
อร่อยเลย
อร่อยเลย
ดูดิพี่ดูดิ
น้ำกะทิข้นๆชอบใช่ไหม
ชอบ
โอเคสำหรับคลิปนี้ และคลิปหน้าใครอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง
ijae channel
อ๋อหนูพูดไม่ได้ มันอยู่ไปเลยอ่ะ